เมนพี่แต้วดูโทรมนะคะ
เออ
แล้วเราก็พยายามไปตอบกลับ
เราก็เลยจัดให้ซะหน่อย
มองกลางค่ะ
เหงาตอนนั้นเหงา
มองกลางค่ะ
อ๋อเหรอ
เออ แต่ว่าคนที่ตอบอ่ะเขาคือเราอ่ะเรากะจะไปแหย่เล่นๆแหละที่เขาบอกว่า ดูโทรมอะไรเงี้ยเราก็ขยายนะหอมก็ซูมนะตรงไหนวะที่มันโทรมอะไรเงี้ยเราก็เลยก็เลยตอบไปแต่ว่าไอ้จังหวะเขาตอบกลับอ่ะ
อ่า
เขาก็ตอบกลับเหมือนเราสนิทกันเป็นเพื่อนนะแบบมึงก็ดูตาสิอีหอมมันโทรมอย่างเงี้ยเราก็
โอ้โห
เออนี่มันไอคนนี้มันสนุกดี
อ่
เออ
มันสู้แล้วก็ดูเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนที่ที่ตอบกลับว่ามึงก็ดูตาสิมันว่ามันโทรมอะไรเงี้ย
า อ่า
แต่เราแค่เราไม่เห็นด้วยว่าเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ได้โทรมเราก็เลยเหมือนเหมือนเพื่อนคุยกันอะว่าแบบ มึงเขาถ่ายตาปือๆหรือเปล่าอีฝ่ายมึงดูสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบอย่างเงี้ยแล้วมันก็สู้ไงมันสู้กลับมา
เออเออเออ
อ่า
แบบว่าก็เพื่อนมึงไม่ใช่เพื่อนกูกูวิจารณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ
เขามีการโต้ตอบเราแล้วเรารู้สึกอุ๊ยสนุก
มัน สนุกสะใจ
ไอ้นี่ตลกมันสนุกมัน
เออ
อ่า
เรามันสร้างแบบ made my day เราเราก็เลยตอบไปว่ามีเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนเคยพูดไหมว่าตรีมหัวเราะตรีมตาปรือ
อ่า
เออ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 
ตรีมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตอบไปแค่สนุกแต่ว่า แอบเม้นแล้วนะเพราะเราไม่ได้เม้นของแต้วโดยตรง
เออ เออ
ค่ะ
มันเป็นเม้นของสื่อถูกไหม
โอเพจอ่า
อืมใช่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 
ของเพจสื่อแต่นักข่าวตาดีตาผี
ก็ชื่อเรามันโชว์ไง
ตาผี
เราไม่มี account สลับอะ
เออ
อ่า
เรารู้สึกว่าเป็นยังไงล่ะฉันอะจริงกว่านะจะใช้ตัวตนเลยนะ
อ่า มันมัน
แต่ก็เล่นๆตลกดีอะ
มัน มันมีน้ำโหเกิดขึ้นไหมครับชั่วโมงนั้น
ไม่ไม่ไม่
เพลินเลยเหรอ
ชชอบ
คิดคิดว่าเขาจะตอบกลับมาไหม
เขาตอบกลับเหมือนคือเขาเขาตอบกลับโดยการที่เขาอธิบายเหตุผลน่ะหอมเลยสนุกด้วยเขาไม่ได้แบบพูดคำหยาบกับเราโดยที่ไม่มีเหตุและผลเขาก็บอกว่ามึงก็ดูสิอีหอมว่าตามันโทรมอย่างเงี้ยเขามีการชี้ให้เราชี้ให้
แผล
เออเออเออ
เราเห็นอธิบายเหมือนว่าเขาสนิทกับเรา <laughs> เราก็ตลกดี
เอ อ
หอมชอบเวลาคนเรียกอีหอมมันตลกอ่ะแบบ
ดูไปกันเอง
เออดูเป็นกันเองให้ความเป็นกันเองกับเราเราก็เออถ้าเขาให้เกียรติเราว่าสนิทกับเราขนาดเนี้ยเราก็เล่นกับเขาได้มั้งเราก็คิดอย่างเงี้ยเราก็เหมือนเล่นกับเขาเหมือนเป็นเพื่อนแต่ไม่รู้เขาเล่นด้วยหรือเปล่า
เออ
แต่สนุกดี
อ่ะแล้วเรื่องนี้ถึงหูแก้วหรือไอ้ยหูแต้ว
เขาบอกว่า แต้ว
หู
หรือยัง
หรือยัง
แต้วเรียก
ไม่กล้าทักไลน์ไปหาแต้ว
เออ ว่าเฮ้ยเราก็เต็มที่กับการ
เรา
สู้สู้รบปรบมือเขาอยู่นะเออ
ไฟให้นะ
คือเราแค่กะสนุกตรงนี้ไง แต่พอมันเป็นข่าวไปแล้ว
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าแต้วจะรู้สึกอะไร เพราะแต้วเขาคง คือเขาก็เป็นคนที่ไม่สู้รบปรบมือกับโลกโซเชียลอยู่แล้ว เขาปล่อยผ่านกับทุกเรื่อง แต่ยี่ห้อมันไปกระยี่
ไม่
เออ
เมื่อกี้เราบอกว่าเราซูมดูด้วยเราเช็คอะไรคะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้บอกว่าเราซูมดู
เราซูมดู
ซูม
ภาพแต้ว
ด้วย
โปรไฟล์คน
ด้วยว่า
เออ
ก็คือเขาบอกว่าดูโทรมค่ะก็เลยขยายภาพ
เออ
อ๋อ
ว่าอะไรมันคือโทรม
ตรงไหน
เออ
คืออยากจะเห็น
นะ
ขยายรูป
ด้วยกับเขาอยากจะเพราะว่าเขาเป็นเมนที่แตกต่างก็ขยายดูว่า
อ่า
ก็ไม่นี่หว่า
เรา เราอาจจะไม่เห็นเหมือนกับเขาอะไรอย่างนี้
ใช่ก็เลยแบบตรงไหนของมึงตรงไหนวงวงมาดิตรงไหนโทรม
เออ
เขาก็ตอบกลับมาไงมึงก็ดูตาสิอีหอม
จริงๆเราเราเวลาเราเม้นอย่างนี้เราเราจะดูยังไงว่าอันไหนเขาเล่นอันไหนเขาจริงหรืออันไหนเขามีอารมณ์ร่วม
ก็ถ้าเกิดเขาอะไม่อธิบายมาแล้วเขาพิมพ์คำหยาบคายอะไรมาที่ไม่เกี่ยวอย่างเงี้ยหอมก็จะหยุดพิมพ์เพราะหอมรู้สึกว่า เขาไม่มีตรรกะ
อ่า
เออก็แค่ระบายอารมณ์ออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยเขาชี้แล้วเขามีการอธิบาย ว่ามึงดูสิอีหอมแบบ
อืม
คือไม่ใช่ให้คนอื่นดูด้วยนะคือเป็นเราเลย
อ่า
อีหอมมึงดูตรงนี้นี่มันโทมตรงนี้
อ่า อ่า
เราก็แค่บอกเอออันนี้เราไม่เห็นด้วยนะ
อ่า
เขาตีมตีมตาปือหรือเปล่ามึงอะไรอย่างเงี้ย
ในมุมในมุมเราถ้าเกิดคน
ตีมเซ็กซี่หรือเปล่า
ถ้าคนบอกว่าระดับแต้วโทรมมุมเราคิดยังไงดีคะ
อืม
โอ้โห คนอยู่กันยังไงอะ
เออ
แต้วโทมอะ
ใช่ไหม
แล้วรูปนั้นทั้งย้อมสีทั้งแบบแต่งหน้าแล้วอะแล้วก็มา
เออ
อ่า
เซ็กซี่มันโดยมันโดยรวมมันดูดีหมดเลยอะอันนี้ก็คือ มึงอะต้องไปปรับ taste มึง
เลิศ
นี่ก็เลยอ้างเรื่องตำรวจแฟชั่นจะจับมึงนะ
เออ
มึงเข้าไม่ถึงแฟชั่นแล้วมึงคอมเมนต์ออกมาแต่ว่าอันนี้เราสนิทกันแล้วคิดว่าเราสนิทกันแล้วกับกับยายคนนั้น
เออ
แนะนำให้มาที่พื้นที่เราดีกว่าเราชอบคนอย่างนี้
ไม่ต้อง เราชอบเก่งในเพจกลางเออ
เอาเหรอ
อย่าไม่ต้องเข้ามาบ้านกูนะ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องเรื่องคุณจูน
เออ ค่ะ คุณจูน
ไป
ได้ดูได้ดูสัมภาษณ์วันนั้นไหม
ดูค่ะ
อาการสามีเขาออกแรงมาก
คุณจูนไม่เท่าไหร่ คนข้างๆเขาอะ
พี่เปิ้ล
เออ
อาการออกเลย
นิ่งมาก
จะถ้าเจอกับหอมนี่หอมน่าจะแบบน่าจะโดนแน่เออ
เออ ไปหลอก เรายืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ได้ไปหลอกเมียเขาไปจริงๆนะ เอ้า
เราพูดความลับของลูกค้าได้หรอ
โอ้ย
แต่ลูกค้าวันนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะพูดไม่ออกเขาหลอกสามีว่าไปนิติเวช
เอาแต่ลูกค้า ลูกค้าพูดไม่ออก เออ
เขาพูดไปเรื่อยเลยคุณจูนเขายังไม่เคยมา
จริงเหรอ
หอมกับพี่เปิ้ลก็สนิทกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลูกค้าเนี่ยมีสามีอยู่แล้วแล้วเรารู้จักกับสามีเขาถ้าเกิดคุณภรรยาจะมาเราจะต้องโทรหาสามีก่อนว่าคุณยินยอมหรือเปล่า
อ๋อ เออ เออ อ๋อ
อ่ะเขาจะไม่รู้ได้ไงเพราะเขายังรู้ว่าโซฟามันอยู่ตรงไหน
เขาก็พูดไปเรื่อยเขาเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยนี่จูนอยู่กับโบเมลดาได้นะ
เอาเหรอพูดไปเรื่อย
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
สรุปพี่จูนยังไม่เคยไปคาริคาริเหรอ
ยางยางโอ้โหถ้าจูนบอกไปแล้วพี่เปิ้ลไม่รู้หอมตายแน่เออไม่ได้สิพี่เปิ้ลอืมไม่มี
อ๋อ ไม่มี ไม่มีครั้งเดียว
ไม่มี
เรารู้ไหมเราเราแสดงละครไม่ค่อยเนียนเลยอะแต่ทั้งที่เราได้รางวัลมานะ
ไม่มี ไม่ได้เพราะเพราะว่าพี่เปิ้ลต้องยินยอมด้วยเออคือเอาจริงๆคาริคาริบายินดีต้อนรับทุกคนแต่ว่าถ้ามีสามีแล้วรบกวนขออนุญาตสามีก่อน
อ๋อ อ๋อนี่คือจรรยาบรรณของร้านเราเลย
ใช่เพราะเราขี้เกียจมีปัญหาเดี๋ยว
อืมมีจรรยาบรรณ
เอ๊ะเราพูดเรื่องจรรยาบรรณได้เหรอไม่มีหรอ
เออไม่เพราะว่าพี่จูนเขาบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมันดูแบบว่าแบบ
เออ บุยหวา
เอาจริงป่ะจูนน่าจะโยนหินถามทาง
อ๋อ
อ๋อ
ว่าทางเนี้ยมีปฏิกิริยาไงบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
หอมคือเหยื่อ
อ๋ออ๋อ
เลยเหรอ
หอมคือเหยื่อเลย
อ๋ออ๋อจูนก็คือเหมือนขอผัวไกลๆว่า
ขอกำลังจะขออยู่ว่า
ได้ไหม
ได้ไหมแต่สังเกตหน้าดีๆนะ
ผัวดันเชื่อ
ตึงตึง
เออ
ตึงเหมือนกันนะ
เออเรารับบทเป็นเหยื่อ
เออ เรารับบทเป็นเหยื่อ
อืม
อืมแต่ว่าก็ยินดีต้อนรับทั้งพี่เปิ้ลแล้วก็พี่จูนค่ะ
อืม
แล้วถ้าพี่เปิ้ลเขาจะขึ้นขอขึ้นไปยืน
ไม่แต่ว่าพี่จูนบอกว่าพี่เปิ้ลมันไม่ได้อายุเกินหกสิบ เขาบอกคารีไม่รับ
ปิดประตูไม่ให้ผัวเข้าเลยอะ <laughs> กะแบบว่าเออเข้าไปเที่ยวแบบจอยเวอร์เออ
เออ
เออ
เข้าได้ก็ก็ขออนุญาตสามีมาก่อน
เออ
เออยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับเลยแต่ไม่อนุญาตให้ไปยืน
ทำไมอ่ะ
เขา
อ่ะร้านกำลังมาดีๆมันไม่ใช่ว่าใครจะมายืนได้ให้ขมวดรวมไปอยู่กับตั้มเดอะสตาร์ก่อนตอนเนี้ย
เออ อ๋อ
ก็เป็น waiting list รอก่อน
เอาเหรอ
เออ
ไม่ให้ยังไม่ให้ยืนนะ
ยังยังยัง
อ้าวทำไม
อืม
เออเวทีก็มาดี
อ่ะ
เออ
ๆอันนี้คือยืนปุ๊บต้องให้ดื่มลูกค้านะ
อ๋อเอาเหรอเรียกลูกค้ามาดื่ม
อ๋อ ก็คือเรียกลูกค้า
เลือก
เรียกลูกค้า
ให้เรียกลูกค้า
ลูกค้า
เออแต่อย่างเมื่อกี้เจอพี่อ้ำเป็นยังไงบ้าง
พี่อ้ำงานดีมากค่ะ
ดีไหมท้าบทาม
อืม
ดี
หรือยัง
พี่พี่อ้ำเคยพูดว่าถ้าผมไปอ่ะโปรตีนผมดีแน่
เออ
คือคุณอ้ำเขาก็นุ่งขาวห่มขาวอะเราจะเอาเขาไปยืนมันก็กระไรอยู่
อ่า
เออ
ทำไมเราจะเก็บไว้เองเหรอ
เราก็ เขาจะทำได้หรือเปล่าเขารู้ไหมว่าบายเอนเตอร์เทนมันต้องทำงานยังไงเพราะทำงานจริงนะ
เออ เผื่อเขาไปยกลูกค้าขึ้นสูงหมุนหมุนรอบตัว
ใช่เกิดเขาไปเอาลูกค้ามันเป็นดัมเบลยังไงล่ะ
เออ
ยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออยกบางท่ามันได้แต่บางท่าก็ไม่ได้ไง
เออ ก็คือต้องบีบเขาก่อนว่าเดี๋ยวเขาจะใช้กำลังมากเกินไปสำหรับลูกค้า
กลัวผิดท่า
ใช่กลัวผิดท่าผิดทางลูกค้าแขนขาหักลูกค้า
เรา เออ เออ
คาริคาริแล้วบอบบาง
เออ
แล้วก็ใจบางด้วย
เออ
ยิ้มทำไมหล่อนอมยิ้มทำไมหน้าแดงทำไมอ่ะ
ไอ้นะ
หน้าแดงทำไม
แดดมันแรง
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องละครก่อนอ่ะช่องวันมาต้องฝากละครละครเรา
ฝากเอ่อทองประกายแสดค่ะก็เป็นละครที่ในยุคที่ละครมันมันยากเหลือเกินที่ทำงานมาแล้วจะได้รับการตอบรับ
เออ อืม
ทองประกายแสดเป็นหนึ่งในนั้นก็ ต้องบอกว่า ดีใจมากซึ่งเป็นบทที่ไกลตัว
ใกล้ตัวจริง
ฝืนอีกแล้ว
ส่วนใหญ่ไม่ได้ขาย <laughs> เป็นผู้ซื้อ
ๆเป็น ผู้ซื้อ
ผู้บริโภค
<laughs> ใช่ค่ะเป็นผู้บริโภคแต่ว่ารับบทเป็นนางขายแทนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าบทอะ
เออ
บทมันดีสนุกแล้วก็เล่นดีด้วย
เออ
เออเรา
หมายถึงใคร เอาเหรอ
<laughs> อยากชมตัวเอง
แล้วยิ่งแล้วยิ่งเวลาเราต้องเจอกับแพทมันแบบโห
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างหมั่นไส้ไหมหมั่นไส้กับชุดเขาไหม
คนดูเขาสะใจ
ใช่
เออ
คือแบบว่าชุดมึงจะเล็กเล็กไปไหนอะมันก็สั้นด้วยนะ
เออเออเออ
อ่า
เออและเอวเอออ่ะในขณะที่ชุดเราอ่ะมันดูหนาซึ่งจริงเราหุ่นดีมากแต่พอเราเข้ากับแพทแล้วทำให้เราดูเป็นแหนม
เออ โอ้โห
อันนี้ของว่าแพทผิด
เหรอ
อ่า
เพราะว่าหุ่นเขาไม่พอดี
อ่า
อืม
หุ่นเขามันเล็กเกินไป
หมั่นไส้ใครแพทตีชาใบเฟิร์น
ติชาเป็นลูกสาวลาวในนั้นอยู่แล้วก็โอเคก็คือแพทกับใบเฟิร์นนี่แหละที่เป็นคู่อริกันแล้วสองคนอ่ะยืนกันเหมือนเป็นเลขสิบเอ็ด
อ๋อ
หุ่นเล็กเกิน
บางมันบอบบางเนาะ
อ่าไม่มี shape ไม่มี shape
ใช่
โอ้
ต้องดูน้องมาลีกีกายกรรมของหอมอ่ะหุ่นนางดีขนาดนางไปถ่ายทำในอาบอบ
อ่ะใช่ใช่ใช่
กี่กายกรรม
นวดจริงๆอ่ะลูกค้ายังเรียกนางเลยอ่ะลูกค้าเรียกจริง
เหรอ
อ่า
เออ
เอ่อคนเชียร์แขกเขายังถามว่าหนูเบอร์อะไรอ่ะลูก
เออ
เออจริงเหรอ
เขายังถามเพราะว่าหุ่นนางได้
เออ
ไปล้างมือนางตอนนั้นห้องน้ำนักแสดงเต็ม
อืม
นางก็ออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกไปล้างมือแล้วก็เจอกับเชียร์แขก
อ่า เออ
อ่า
ซึ่งเขาก็ทำงานกันแล้วไงเริ่มทำงานเขาก็ถามว่าหนูหนูเบอร์อะไรอ่ะลูก
เออ
ก็ดิวในนั้นเลย
ดิวในนั้นเลย
ซึ่งตีชาก็หายไปเลย
ก็หายไปฉากหนึ่ง
อ่า
อย่างหลายคนมองว่าตีช่า
ค่ะ
เล่น improvise เองหรือเปล่าเพราะว่าแต่ละบทที่พูดมาก็คือมารีพูดไปเรื่อยอ่ะ
เออ
เออ
<laughs> เขาก็
มีบทจริงๆไหม
ที่พูดไปเรื่อยอ่ะคือผู้กำกับ
อ๋อพี่กู
ผู้กำกับเขาจะแต่งเติมไป
เออ
อ่า
เรื่อยๆสมมติเล่นอันนี้อ่ะเดี๋ยวมึงพูดอันนี้เสริมไปอันนั้นเสริมไป
เออ เออ
อ่า
ใจเขาเหมือนเขาอยากจะเล่นเองแหละ
อ๋อแต่
เออพี่กูอ่ะเขาอยากจะเล่นเองแหละแต่เขาก็ใช้พวกเราแทนให้แบบป้อนเข้าปากเราว่าพูดประโยคนี้สิ
เออ อ๋อ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอืม
ติดตามจะ
ก็ฝากอะไรเออฝาก
ละคร
ละครเรื่องทองประกายแสดนะคะกำลังเข้มข้นมากแล้วก็แบบ สนยุคดีมาก
เขา
อ้าวอ้าว
เขา
อุ๊ย
อ้าว
สนยุคดีมากจริงๆไม่มีโอกาสได้เข้าฉากกับ
เขา เขาเรื่องนี้เลย
อ่า
เขา
ถ้าสมยุค
จากอย่างจากที่เข้าฉากกับพี่เต๋ามาโดยตลอด
อ่ะแต่แต่เราเจอพี่เต๋าบ่อยนะทำไมไม่ไม่พูดถึงพี่เต๋าเลยอะ
มันอ่ะพี่เต๋าก็จะเหมือนหนังสงคราม
อ่า
พอสนยุคมามันเหมือนแบบ
ยังไง
เหมือนนั่งในคาเฟ่เกาหลีอะ
โอ
เอ้อ
ลอยมาเลยอะแล้วก็ถามพี่ครูเลยว่าเรื่องนี้หนูมีได้กับสนยุคไหม
อ่า ไม่ใช้คำนี้เลยเหรอ
ก็มันได้ทุกคน
แล้วได้ยังไงอะ
เออ
ตีชาก็ได้
เลอ
ใบเฟิร์นก็ได้
เออ
เราล่ะ
แล้วมันขาดไว้ยังไงบอกพี่กูหรือเปล่า
เออ เว้นทำไมเว้นทำไมอะ
ก็บอกว่ามีเสริมไหมแบบเขานึกถึงชาติอดีตเขาอะไรเงี้ยมีไหม
เออ
ที่เราสักนิดอะไรเงี้ย
อ่า
กูบอกมันเต็ม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตัดไม่ได้
ไม่เขากลัวเราเปลืองตัวหรือเปล่าเพราะมันจะต้องแบบว่า
เออ
ยินดีมากอันนี้คือบอกได้เลยยินดี
ไม่
ถ้ามันเป็นความสมจริงสมจังเรื่องของการแสดง
เอ
เออ
อืม
อ
หิวนะเขาหล่อ